เพิ่มมุมโปรดด้วยของเหลือจากห้องนอน จัดระเบียงทั้งทีต้องมีมุมจิบกาแฟนั่งชิลๆแบบใน Pinterest แต่พอคำนวณราคาแล้วถอยหลังแทบไม่ทัน
เมื่อเราทำเตียงเองได้อะเราก็ต้องทำมุมนั่งจิบกาแฟเองได้เหมือนกัน
ตอนจัดสวนเสร็จระเบียงก็ดูสดชื่นขึ้นแล้วนะ แต่มันยังขาดอะไรไปสักอย่าง ไม่มีที่นั่งเลยอะแล้วจะนั่งจิบกาแฟตรงไหนอะ พอดีมีไม้พาเลทเหลือจากการทำเตียง ก็เลยปิ๊งไอเดียทำโต๊ะเก้าอี้เองเลย เริ่มจากวัดขนาดและตัดไม้ ประกอบด้วยเจ้าตัวนี้ เจาะง่ายมาก มือเดียวก็ทำได้ พอขึ้นโครงเสร็จทำสีอ่อนๆให้เข้ากับโทนสวน ระเบียงจะได้ดูละมุนขึ้น สุดท้ายก็ได้โต๊ะเก้าอี้ DIY ที่ไม่เหมือนใคร จากไม้เหลือใช้กลายเป็นมุมที่อยากนั่งทุกเช้า นี่แหละพื้นที่พักใจที่ทำด้วยมือเราเอง หลายคนคงคิดว่าต้องมีงบเยอะถึงจะมีบ้านที่น่าอยู่ แต่จริงๆแล้วมันแค่ต้องเริ่มลงมือ และเชื่อว่าเราทำได้ งานต่อไปจะทำอะไรดีนะ